สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Joker TV วันนี้เรามาอยู่กับ การรีวิว skill การ์ดของชุดนี่เลย SD 57 นะครับ SD ของMega Deck ของ ก็อตเซกนั่นแหละจอมมารสวรรค์ก็อตเซกนะครับ ก็ก็อตเซกกลับมาอีกครั้งนะครับในรูปแบบของ Mega Deck นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดของภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นการ์ดภาษาญี่ปุ่นเนาะซึ่งของไทยก็น่าจะรออีกนานครับกว่าจะมา ก็ก็อตเซกนี่เป็นชุดใหม่นะครับ มีการ์ดใหม่ๆหลากหลายเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็มีการ์ดเก่าๆอะไรมาเนาะเป็น deck พร้อมเล่นนะครับ1 deck เลยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ครับเราก็จะมาดูว่าในกล่องเนี่ยนะจะให้การ์ดอะไรมาบ้างเนาะแล้วก็ skill ของการ์ดแต่ละใบในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้วก็จะมาดูกันนะครับ โดยเราก็จะ เริ่มกันที่ใบแรกนะครับ ใบแรกเป็น
ประมาณนี้นะไว้หน้าเป็นนะครับนี่อิจิบันสเปียร์นะครับอิจิบันสเปียร์
ประมาณนี้เนาะไว้หน้าเป็นครับนี่ อิจิบันสเปียนะครับอิจิบันสเปีย อิจิบันสเปียนะมีความสามารถ สีและ gem ของสปิริตนี้นะครับจะว่าเป็นสีแดงด้วยเนาะเลเวล1เลเวล2แล้วก็การ์ดที่มีคำว่า การ์ดที่ชื่อนะครับจอมมาร6สวรรค์นะครับกอสเซกต้องชื่อว่าจอมมาร6สวรรค์กอสเซกนะครับบนมือของเราทุกใบจะ cost เหลือ6เนาะแล้วก็เลเวล2ครับ Ultra Shield นะแดงขาวฟ้าไม่รับผลของความสามารถนะครับสปิริต ultimate nexus แล้วก็ magic ของคู่ต่อสู้ตามสีที่ระบุนะครับ รับผลของ brave นั่นแหละตามนี้ วางไว้ <coughs> ใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นอันนี้เป็นของ Revival มานะครับRevival มาจะมี skill ก็คือ ชื่อว่า กิวคีเหรอน่าจะชื่อว่ากิวคีนะครับใบนี้ มี skill นะครับการ์ดนี้ถือว่าเป็นการ์ด magic ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อสปิริตที่มีคำว่ากอสเซกในชื่อนะครับของเราถูกอัญเชิญการ์ดนี้ใน trash นะจะกลับขึ้นมือเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับก็คือถ้ามีมันอยู่3ใบครับเราก็ขึ้นได้แค่ใบเดียวนะใน trash แล้วก็แฟลชนะครับ ถ้าอยู่บน field เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถใช้งานได้ก็คือต้องอยู่บนมือเท่านั้นเนาะแล้วก็ใน turn นี้นะครับเลือกสปิริตของคู่ต่อสู้1ตัวครับลบ5,000แล้วก็เมื่อเป็น BP เหลือ0นะครับ เราจั่วการ์ด1ใบแค่นี้เลยก็คือลบ1ตัวของอีกฝ่ายเหลือ5,000แล้วถ้าไอตัวที่เลือกเป็น0นะครับด้วยความสามารถนี้นะจะ จั่ว1ใบตามนี้เลย แค่นี้ skill ไม่เยอะ ต่อไปนะครับน้องแรดนะครับแรดแดงนะแรดแดง <coughs> แรดแดงนะครับไซบอกนะรีไวเวลนะครับ มี skill นะเมื่ออัญเชิญนะครับนำคอวอย1เม็ดวางบนสปิริตนี้นะครับใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ turn ละครั้งเนาะแล้วก็สีและ gem ของสปิริตนี้ครับถือว่าเป็นสีแดงด้วยแล้วก็สีและ gem ของสปิริตนี้นะครับจะเป็นสีม่วงด้วยถ้าอยู่เลเวล2นะครับคือเปลี่ยนสีเยอะขึ้นนั่นเองสำหรับแรดแดงนะอาจจะไม่ค่อยเห็น skill การ์ดเพราะว่าฟอยล์มันเป็นฟอยล์เคลือบหมดอย่างนี้นะครับ ไปต่อไปครับ นี่เป็นชุดเกราะเรร่อนนะครับภาษาไทยคือชุดเกราะเรร่อนนะชุดเกราะเรร่อนก็มี skill นะครับ เมื่ออัญเชิญสปิริตนี้ครับเราจั่วการ์ด1ใบนะครับแล้วก็สีและ gem ของสปิริตนี้จะถือว่าเป็นสีขาวด้วยแค่นี้เลย ก็สิกจะเป็น deck เนี่ยหลายสีครับ deck หลากสีคือเรียกง่ายเป็น deck 6สีแหละก็สิก ต่อไปนะครับนี่เป็นการ์ดใบใหม่ที่อยู่ในชุดนี้นะครับ เป็นพล sniper นะครับ ชื่อนะครับหกสวรรค์นะครับ ทหารหกสวรรค์เนาะทหารหกสวรรค์ The Six Heaven Soldier นะครับ Soldier โรคุเทนเฮนะครับถ้าเห็นภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าโรคุเทนเฮนะ เมื่ออัญเชิญสปิริตนี้นะครับ สามารถแสดงบน deck เรานะครับ3ใบได้ นำการ์ดที่มี Grand Walker Nexus ที่มีคำว่าเทนมาในชื่อนะครับ1ใบกับสปิริตที่เป็นเผ่าจอมมารสวรรค์ เงามารแล้วก็ เครื่องกลใช่เครื่องกลยกเว้นการ์ดที่ชื่อยกเว้นตัวเองขึ้นมือที่เหลือให้ทิ้งนะครับก็คือเอาขึ้นมือได้2ใบนะตามที่ระบุ แล้วก็ main step เราครับสปิริตนี้จะมี gem แดงและขาวเพิ่มอย่างละหนึ่งก็คือ main step เราอ่ะมันจะกลายเป็นสปิริตที่มี3 gem นะครับก็คือมี gem ม่วงแดงและขาวนั่นแหละถ้ามันอยู่ตอนเลเวล2นะเลเวล2จะมี gem แดงม่วงและขาวเพิ่มขึ้นมาอย่างละเม็ดนะครับตอน main step แต่ว่าถ้าเข้า step อื่นก็เหลือ gem เดียวเหมือนเดิม ต่อไปถ้ามาดู นี่น้องหัวนะครับน้องหัว Potato Head นะเพื่อนผมเรียกว่า Potato Head นะครับPotato Head ชื่อจริงๆก็คือโรคุเทน Head นั่นแหละมันชื่อจริงๆนะมันคือหัวก็อตเซกอะโรคุเทน Head มี skill ครับเมื่ออัญเชิญ สามารถแสดงบน deck เราทั้ง3ใบได้ครับนำการ์ดที่มีคำว่าเทนมานะในชื่อ1ใบกับการ์ดที่มีโออาริเวิลด์1ใบครับที่เจอขึ้นมือและการ์ดที่เหลือให้ทิ้งนะครับแล้วก็การ์ดสปิริตนี้ถือว่าเป็นสีแดงเขียวขาวเหลืองฟ้าด้วยนะก็เป็นทุกสีแหละแล้วก็เลเวล2ครับชื่อการ์ดที่มีคำว่าจอมมารสวรรค์ก็อตเซกในชื่อนะครับทุกใบจะเป็นคอร์ส6นะครับไม่ใช่ทุกไม่ใช่ในชื่อจอมมารสวรรค์ก็อตเซกนะหมายถึงการ์ดที่ชื่อนะครับเทคคล้ายๆกับอิจิบันสเปียร์เลยก็คือการ์ดที่ชื่อจอมมารสวรรค์ก็อตเซกจะถือว่าเป็นคอร์ส6ก็ อันนี้เป็นต้องการเลเวล2ครับอิจิบันสเปียร์ไม่ต้องการเลเวล2เนาะเลเวล1ก็ได้อันนี้ต้องใช้เลเวล2ครับแต่ว่าข้อดีคือมันเป็น gem ทุกสีนั่นแหละ อ่ะ ต่อไปนะครับนกนะครับนกใบนี้ นกตัวนี้นะครับ ชื่อหกสวรรค์ Falcon นะครับโรคุเทน Falcon น่าจะชื่ออย่างนี้เนาะ มีความสามารถนะครับ high speed นะแฟลตเนาะอัญเชิญจากบนมือได้นะโดยใช้ call จาก reserve ในการจ่าย call ระหว่างเลเวลได้นะครับจากในช่วง flash step เนาะแล้วก็เลเวล1 2นะครับเมื่ออัญเชิญสปิริตนี้นำ Call Void วางบนสปิริตสีม่วงของเรา 2 ตัว ตัวละเม็ดนะครับหรือนำ Call Void 2เม็ดนะวางบน Grand Walker Nexus เราที่มีตั้งแต่ 2 สีขึ้นไปเอฟเฟกนี้ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะครับแล้วก็เลเวล2นะครับสีและ gem ของสปิริตนี้นะครับถือว่าเป็นสีม่วงด้วยก็คือเป็นตัวเปลี่ยนสี gem แล้วก็เป็นตัวปั๊ม call ให้กับเสร็จชั้นดีเลย ตามนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น นี่โอ้ตัวนี้เท่ใช้ได้นะครับนี่ ชื่อว่าโรคุเทนคอนจูเรอร์นะครับโรคุเทนคอนจูเรอร์นะมีความสามารถนะครับเมื่ออัญเชิญนะครับเราจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นนะครับ rush เงื่อนไขนะครับ gem แดงแล้วก็ขาวเนาะก็คือถ้าเรามี gem สีแดงอยู่นะครับสามารถทำลาย Nexus ของคู่ต่อสู้หนึ่งใบได้จากนั้นถ้าเรามีสีขาวด้วยนะครับนำสปิริตของคู่ต่อสู้หนึ่งตัวกลับขึ้นมือนะครับก็คือรัดแดงขาวนั่นแหละถ้ามีแค่สีขาวก็ได้เอาสปิริตขึ้นมือหนึ่งตัวถ้ามีแดงก็ได้ทำลาย Nexus แต่ถ้ามีทั้งคู่ก็ได้ทำทั้งสองอย่างเลยนะแล้วก็เลเวล2เลเวล3นะครับ gem ของสปิริตนี้จะถือว่าเป็นสีขาวและแดงด้วยนะครับเป็นขาวและแดงด้วยนะไม่ได้เพิ่ม gem นะขาวและแดงด้วย ก็คือถ้าอัญเชิญมาแล้วอยู่ที่เลเวล2เลยเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ความสามารถ rush ได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งการ์ดใบอื่นนะครับ ตามนี้ ต่อไปนะครับ นี่ตัวนี้ตัวเก่งนะครับใบนี้ใบค่อนข้างเก่งเลย ใบนี้นะครับบาควีนโออิจิโออิชิหรือโออิจิโออิจิน่าจะอ่านว่าโออิจิเนาะแฟตนะครับ attack step ของแต่ละฝ่ายนะครับเมื่อบน field เรานะครับมีสปิริตหรือ Nexus 6สีอยู่ การ์ดนี้บนมือจะสามารถอัญเชิญจ่าย cost 2ได้นะ แล้วก็เลเวล1 2 3ครับเมื่ออัญเชิญสปิริตนี้หรือโจมตีนะ ใน turn นี้สีของสปิริตนี้จะถือว่าไร้สีนะครับ แล้วก็ส่ง call บน field ของคู่ต่อสู้ 2 เม็ดลง reserve บน field นะ call อะไรก็ได้นะบน field 2เม็ดลง reserve ยกเว้น call จาก Grand Walk นะอันนี้ไม่ได้เล่น Grand Walk ไปเลยถอด call จาก Grand Walk ไม่ได้ แล้วก็เลเวล2เลเวล3ครับเมื่อออกจาก field นะโดยเอฟเฟกของคู่ต่อสู้เมื่อออกจาก field โดยคู่ต่อสู้ไม่ต้องเอฟเฟกนะขอโดยคู่ต่อสู้สามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost ครับการ์ดสปิริต6สีใน trash เรา1ใบได้6สีอะไรก็ได้ที่เป็น6สีครับใน trash เรา1ใบใบนี้ค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะถ้าใครมีสปิริต6สีใช้เยอะก็แนะนำเป็นใบนี้ติด deck ไว้ได้ก็ดีนะครับไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ก็เสร็จก็ได้นะ ไปต่อไปเป็นอาวุธนะครับเป็น Brave Brave นะครับ ชื่อว่าอาวุธของจอมมารสวรรค์นะครับอาวุธของจอมมารสวรรค์ เป็นเผ่าดาบกระบี่เนาะ เมื่ออัญเชิญ Brave นี้ครับเราจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เงื่อนไขรวมร่างนะครับจอมมารสวรรค์หรือเงามารที่มี cost ตั้งแต่4ขึ้นไปนะครับขณะรวมร่างนะครับ ถ้ารวมร่างกับสปิริตที่มีคำว่าก็อตเซกในชื่อนะ gem ของสปิริตนี้จะถือว่าเป็นสีแดงม่วงเขียวขาวเหลืองฟ้าด้วยก็คือสามารถเปลี่ยนสี gem ไปทุกสีได้นั่นแหละถ้ารวมร่างกับการ์ดที่มีคำว่าก็อตเซกในชื่อนะ ตามนี้ ต่อไปนะครับ อันนี้ Diamond War เนาะ Diamond War ก็ จ่าย cost นะครับจากนั้นนะครับนำสปิริตของคู่ต่อสู้หนึ่งใบครับขึ้นมือ ถ้าเราใช้ soul call ในการจ่าย cost นะครับของการ์ดใบนี้ด้วยนะใน turn นี้นะครับพลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายแค่หนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากใช้ใบนี้เราจะเจ็บได้อีกแค่หนึ่งนะครับไม่ว่าอีกฝ่ายจะตีมาเป็น10เลือดหรือว่ามีเอฟเฟกต์ยิงเลือดเนี่ยเราก็เจ็บแค่หนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องเป็นหลังจากใช้การ์ดใบนี้แล้วนะเป็นหลังจากใช้การ์ดใบนี้ถ้าก่อนหน้านั้นเราโดนมาเป็นร้อยเป็นพันเลือดก็เราก็ต้องมารับอีกทีหนึ่งจากหลังจากใช้การ์ดใบนี้นะครับ นี่เป็น magic ครับใบเก่าที่ revival มานะ skill จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ มันชื่อว่า Demon King Blade นะครับดาบของจอมมารสวรรค์นะครับ เป็น revival เนาะมี effect burst นะครับหลังจากสปิริตหรือ ultimate ของคู่ต่อสู้โจมตีส่ง call บนสปิริต ultimate ของคู่ต่อสู้1เม็ดต่อสี gem ของเรา1สีลง reserve จากนั้นนะครับจ่าย cost เพื่อทำให้ effect flash ทำงานได้นะครับแฟลชนะครับนำสปิริตของคู่ต่อสู้1ตัวกลับใต้ deck นอกจากนั้นหากเป็น attack step แต่ละฝ่ายถ้าหากเรามี gem แดงม่วงเหลืองอยู่เราจั่วการ์ดหนึ่งใบและถ้าหากเรามี gem เขียวขาวฟ้านำ call void 1เม็ดวางบนสปิริตของเรานะครับถ้ามี6สีก็ได้ทั้งจั่วได้ทั้ง call นะครับโอ้คุ้มไปนี้ใช้ได้คุ้มเลย จะมาดูใบต่อไปกันนะครับ ใบต่อไปนี่ถ้าจำไม่ผิดชื่อไทย จุติจอมมารสวรรค์ใช่ไหม ชื่อไทยคือจุติจอมมารสวรรค์นะครับมีความสามารถแฟลชนะครับอัญเชิญไม่จ่าย cost นะครับการ์ดสปิริตที่มีคำว่าก็เซกนะครับในชื่อที่มี cost ไม่เกิน10จาก trash เรา1ใบหรือเมื่อเรามีสปิริตและ Nexus นะครับเมื่อเรามีสปิริตหรือ Nexus สีแดงม่วงเขียวขาวเหลืองฟ้าอยู่สีละ1ใบขั้นต่ำนะครับใช้ใบนี้ถ้าจะใช้กับเทคกับขั้นที่2เนี่ยขั้นสูงสุดของมันเนี่ยก็คือถ้าเรามีการ์ด6ใบนะครับเป็นสปิริตกับ Nexus ที่รวมกัน6ใบแล้วไอ้พวกนั้นอ่ะมีอย่างละสีเข้าใจไหมครับคือนับมันจะเปลี่ยนสีอะไรก็ช่างอ่ะแต่6ใบ6ใบที่เราเลือกให้เป็นเงื่อนไขเนี่ยมันต้องเป็นสีแดงม่วงเขียวขาวเหลืองฟ้านะครับก็คือเลือกมาเลยว่าไอ้ใบนี้เป็นแดงใบนี้เป็นเหลืองเป็นม่วงอะไรเนี่ยเราแล้วแต่นะครับว่าถ้ามันเป็นสีตามอะไรก็ตามนั้นแหละแล้วก็อัญเชิญไม่จ่าย cost ครับการ์ดสปิริตที่มีคำว่าก็อเซกในชื่อ <laughs> เพื่ออัญเชิญนะครับไม่จ่าย cost นะการ์ดสปิริตที่มีคำว่าก็อเซกนะครับในชื่อจาก trash เรากี่ใบก็ได้ นี่คือ cost แค่5นะถ้าเรามี 6ใบบนสนามแล้วสีมันไม่ซ้ำกันเลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถเชิญก็อดเซกกี่ใบก็ได้จาก trash นะครับ เก่งมากใบนี้ แต่ว่าค่อนข้างใช้ยากนิดนึงนะแอบใช้ยากนิดนึง ใบต่อไปเข้ากำลังจะเข้าสู่ main หลักของ deck นะครับนี่เป็น Grand Walker ของก็อดเซกนะครับ เทนมะโนมูดากะนะครับ เป็น Grand Walker นะครับแล้วก็จอมมารสวรรค์ call charge ของ Grand Walker ใบนี้นะครับก็คือ จอมมารสวรรค์เงามารเครื่องกลแล้วก็สัตว์จักรกลนะครับที่มีคอตั้งแต่ 3 ขึ้นไปเนาะ call charge ตามนี้ แล้วก็เลเวล1เลเวล2ครับ gem ของ Nexus นี้จะถือว่าเป็นทุกสี แล้วก็ Grand Skill นะครับGrand Skill 2ครับถ้ามี เป็น Grand Skill 2เลเวล1เลเวล2 Flash Attack Step แต่ละฝ่ายนะครับ หนึ่งครั้งต่อ turn ส่ง core บน Nexus นี้ 2 เม็ดไปวอย นะครับเพื่อส่ง core 1เม็ดต่อสี gem ของเรา 1 สีบนสปิริตของคู่ต่อสู้ 1 ตัวลง reserve ก็คือถอดได้สูงสุด 6 เม็ดนะครับบนสปิริตของคู่ต่อสู้ 1 ตัวลง reserve นะจากนั้นครับ Grand Field เลเวล2สี gem 1 สีที่อยู่ในเงื่อนไขของ Six Heaven Rush นะครับ หรือ Six Heaven Tensei เนี่ยของเราจะถูกเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว ก็คือสมมุติว่าในตอนนั้นน่ะ เรามี gem บนสนามรวมกันทั้งสนามเนี่ยมีแค่ 5 อย่างเงี้ยแต่ว่าเขานับskill ของการ์ดที่เรากำลังจะนับอ่ะมันเป็นแบบขอ 6 สีอย่างเงี้ย ใบนี้ก็จะเติมเต็มไปให้เลยนะครับฟรี 1 เม็ดเลยก็คือตามนี้ถ้าเวลานับนะแล้วมันอยู่ที่เลเวล2นะครับ ก็จะถือว่าเติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว ตามนี้ มาเข้าสู่ main หลักของ deck ครับเป็นเหล่าก็อดเซกนะครับ ก็อดเซกนะครับก็จะมี นี่ ตัวแรกนะครับ นี่ก็อดเซกนะครับ Type Zero นะครับก็อดเซกร่างศูนย์นะครับเป็นรีเวเบิลเนาะ เมื่อเจอสปิริตนี้ครับเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็ Six Heaven Rush นะครับเงื่อนไข gem 3สีนะครับ Rush 6สวรรค์นะครับขอ 3 สี เมื่อ gem ของเรามีอยู่ตั้งแต่ 3 สีขึ้นไปครับสามารถไม่สามารถทำลาย Grand Walker Nexus ที่ไม่ใช่เผ่ามายาก่อเกิดนะครับหรือ Primal ครับของคู่ต่อสู้1ใบก็คือทำลาย Grand Walk ที่ไม่ใช่พวก Grand Walk เผ่าใหม่ ในบล็อกใหม่ๆนี้ครับได้หนึ่งใบ ต่อไปนะเป็น จอมมารสวรรค์นะครับใช้เงานะครับจอมมารสวรรค์ร่างเงานะ จอมมารสวรรค์นะร่างเงานะใช้ Shadow เป็นเงามานะไม่ติดเผ่าจอมมารสวรรค์นะแต่เป็นเงามานะครับ แล้วก็มีความสามารถครับ <coughs> เทนมะคังเงบูชะนะครับมีความสามารถเทนมะคังเงบูชะเนาะเมื่อสปิริตเผ่าครับจอมมารสวรรค์ของเรานะครับจะตกเป็นเป้าหมายของเอฟเฟกต์คู่ต่อสู้ สามารถอัญเชิญการ์ดนี้จากบนมือได้ครับ หลังจากนั้น การเล็งเป้าของเอฟเฟกต์นั้นที่จะมายังสปิริตนี้เท่านั้นนะครับก็จะเล็งมาที่สปิริตนี้เท่านั้น หรือเปลี่ยนคำว่าคู่ต่อสู้ในข้อความเอฟเฟกต์นั้นเป็นเราและเป้าหมายของเอฟเฟกต์นั้นจะคู่ต่อสู้จะเป็นคนเลือกนะครับก็คือสมมติ อีกฝ่ายมีการ์ดที่บอกว่าทำลายสปิริตของคู่แข่งหนึ่งตัวที่มี BP รวมกันไม่เกิน 30,000อะไรเงี้ย ของคู่ต่อสู้หนึ่งตัว ที่ BP ไม่เกิน 30,000แล้วเขาเล็งก็เซกเราอย่างเงี้ยครับสมมติเนาะแล้วเขาเล็งก็เซกเราเราก็สามารถเชิญการ์ดนี้จากบนมือครับลงมาแล้วเอฟเฟกต์ที่ เล็งตัวนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนมาเล็งตัวนี้ หรือว่าเราจะเลือกให้เปลี่ยนคำว่าคู่ต่อสู้ในเอฟเฟกต์นั้นน่ะไปสะท้อนไปฝ่ายได้นั่นแหละ คือเปลี่ยนเป้าหมายไปที่เจ้าของการ์ดที่ใช้เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ให้เจ้าของการ์ดเป็นคนเลือก skill ว่าจะให้ใครโดนแทนอะไรประมาณนี้ แล้วก็มี skill level 2 level 3ครับเมื่อโจมตีหรือป้องกันเนาะส่ง core บนสปิริตคู่ต่อสู้1เม็ดลง reserve แล้วก็ Rush 6สวรรค์ครับเงื่อนไข gem 3สี ถ้า gem ของเรามี3สีขึ้นไปครับเราจั่วการ์ด2ใบตามนี้เลยก็ใบนี้ใช้ง่ายครับแถมก็เป็นของดีอีกใบด้วย นี่เป็น Nexus อีกหนึ่งใบนะครับ นี้จะเข้าสู่โหมด Tensei Card แล้วนะครับนี่ Tensei Card เป็น โอวาริเวิลด์เนาะถ้าจะไม่ผิดชื่อ ใช่ครับโลกแห่งโอวารินะโอวาริเวิลด์เป็นเผ่ามายาก่อเกิดนะครับแล้วก็มี skill ครับเลเวล1เทนเซนะครับเขาของเราไม่เกิน3นะครับ เทนเซจะใช้พร้อมกันไม่ได้เนาะอธิบายก่อนแล้วกันเทนเซคืออะไรเทนเซครับ เมื่อมีเงื่อนไขเกิดขึ้นเราสามารถพลิกด้านของการ์ดที่มีความสามารถเทนเซเนี่ยได้นะครับโดยเทนเซจะใช้ได้แค่เงื่อนไขละ1ใบเท่านั้นครับต่อให้เรามีเงื่อนไขบอกว่าเมื่อเสีย life อย่างเงี้ย สัก5ใบเราก็สามารถเทนเซได้แค่เลือกเทนเซได้แค่1ใบเท่านั้นครับต่อ1เงื่อนไขจะเทนเซได้แค่1ใบตามนี้เนาะ เงื่อนไขเทนเซของใบนี้ก็คือเขาเราไม่เกิน3นะครับก็คือเขา area ไม่เกิน3อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะเรื่องเขา area อะไรเดี๋ยวผมไม่ได้เจาะลึกหรอกเมื่อสปิริตที่มีตั้งแต่2สีขึ้นไปของเราโจมตีหรือ Nexus นี้จะออกจาก field นะครับโดยเอฟเฟกของคู่ต่อสู้ สามารถนำ soul core นะมาวางบน Nexus นี้เพื่อพลิกด้านได้นะครับและพลิกด้านได้นะพลิกด้าน แล้วก็ text level 1นะครับเมื่อเราทำการอัญเชิญการ์ดที่มีก็เซกหรือ Six Heaven Rush นะครับ ไม่ใช่ Six Heaven Rush หกสวรรค์ไอ้พวกโรคุเทนอะไรพวกเนี้ยในชื่อการ์ดนะ gem ของ Nexus จะถือว่า gem Nexus นี้จะถือว่าเป็นทุกสีนะครับเฉพาะตอนอัญเชิญการ์ดที่เป็นก็เซกหรือว่าพวกโรคุเทนนะถ้าเป็นธรรมดามันก็นับแค่ฟ้าเขียวนะครับแล้วก็เลเวล1อีกเทคนึงครับ Attack Step ของเราเนาะสปิริตที่มีคำว่าก็เซกในชื่อของเราทุกตัวครับจะถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดของสปิริตนั่น คือเป็นตัวทำให้ก็เซกเวลตันนั่นแหละ แล้วก็เมื่อเทนเซมันจะกลายมาเป็นด้านหลังอย่างนี้นี่เป็นการสองด้านนะของ Battle Spirit นะ ก็มันจะเทนเซเป็นสปิริตนะครับคอร์ส6นะคอร์ส6ซึ่ง เทนเซมาแล้วมันจะชื่อว่านะครับจอมารหกสวรรค์นะครับไท ไฟนอล มันชื่อไทไฟนอลอ่ะไทสุดท้ายอ่ะไทไฟนอลอ่ะประมาณนั้นแหละไทไฟนอลเป็นเผ่ามายาก่อเกิดนะครับแล้วก็เป็นจอมารสวรรค์นะครับเมื่อพลิกด้านเป็นหน้านี้ครับจะยังอยู่บน field แล้วก็เขาของเราเขา area จะบวก1เนาะเลเวล1นะครับเมื่อสปิริตนี้ทำการเทนเซนะครับ นำสปิริตของคู่ต่อสู้1ตัวกลับใต้ deck แล้วก็ Six Heaven Rush นะครับเงื่อนไข gem 5สี เมื่อเรามี gem 5สีขึ้นไปนะครับทำลายแกนวอล์กที่ไม่ใช่เผ่าไพรมัลไอมายาก่อเกิดของคู่ต่อสู้5ใบคือทำลายแกนวอล์กได้สูงสุดถึง5ใบเลยนะครับแล้วก็เลเวล1นะครับ Return to Prime นะครับเมื่อจะออกจาก field โดยเอฟเฟกของคู่ต่อสู้ครับสามารถนำมาวางโดยพลิกด้านได้ ออกโดยเอฟเฟกนะถ้าถูกสั่งป้องกันแล้วถูกทำลายก็คือตามนั้นนะครับ ก็ลง trash ปกตินั่นแหละ มันก็คือเป็น Nexus แล้วก็พลิกมาเป็นสปิริตได้นะครับ ตามนี้ มาวางด้านที่เป็น Nexus ไว้เนาะ ใบต่อไปนะครับนี่มีคุณหน้าคุณตากันดีในยุคเซิร์ฟไทยนะครับ จอมารสวรรค์ก็สิกนะครับนี่คือจอมารสวรรค์ก็สิกใบแรกนะครับที่ออกมาใน Battle Spirit เนาะก็ความสามารถครับง่ายๆก็สปิริตนี้นะครับจะไม่รับเอฟเฟกของสปิริตแล้วก็ magic ของคู่ต่อสู้ แล้วก็เงื่อนไขครับเลดรัสหกสวรรค์ gem สามสี สปิริตของสปิริต ultimate ของอีกฝ่ายนะครับทุกตัวจะไม่สามารถฟื้นสภาพได้ แล้วก็ Attack Step ของเรานะครับถ้ามี soul core ครับวางอยู่บนสปิริตนี้เมื่อสปิริตนี้เมื่อสปิริตที่มีตั้งแต่2สีขึ้นไปของเราโจมตีครับส่ง core บนสปิริต ultimate ของคู่ต่อสู้2เม็ดลง trash ก็เก่งตามสไตล์เดิมของมันครับก็เสกร่างนี้ ตอนที่เริ่มเจ็บๆคอนิดหน่อยก็ขออภัยสำหรับเสียงนะครับ นี่ต่อไปนะครับนี่ไอ้ใบนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีแค่ว่าพื้นหลังมันเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีอื่นแค่นั้นแหละ ก็เซกนะครับร่างทำลายล้างนะครับ ก็เสกร่างทำลายล้างนะครับ บอกว่าเมื่อจบ attack step นะครับที่ก็เสกนะครับ จอมมารสวรรค์ก็เสกนะครับ ก็คือชื่อนี้เลยนะ ก็คือใบเนี้ยก็คือใบเนี้ย โจมตีนะครับ ใช่ไหมใช่ถูกต้องครับของเราโจมตีการ์ดสปิริตนี้บนมือหรือใน trash นะครับจะสามารถนำไอ้ก็เสกใบเนี้ยของเราหนึ่งใบครับกลับขึ้นมือเพื่ออัญเชิญไม่จ่าย cost ได้ แค่นั้นเลยจบเลย แล้วก็เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับสามารถทิ้ง burst ของคู่ต่อสู้หนึ่งใบแล้วก็ Rust นะครับ gem สี่สีเนาะขอ gem สี่สี ถ้า gem ของเรามีสี่สีขึ้นไปครับหาก soul core วางอยู่บนสปิริตนี้ทำลายสปิริตหรือ ultimate ของคู่ต่อสู้ที่มีสีเดียวกับ gem บน field เราสีละหนึ่งตัว ตามนี้เนี่ย ก็คือสมมุติว่า เรามีสีครบ6สีก็จริงนะแต่ว่าอีกฝ่ายมีแค่สีแดงเนี่ยเราก็ระเบิดแค่สีแดงได้แค่ตัวเดียวนะครับก็คือมันระเบิดตามสี gem เราอะสมมติเรามีสีฟ้าแล้วก็ระเบิดสีฟ้าได้ตัวหนึ่งสีเหลืองตัวหนึ่งสีเขียวตัวหนึ่งอะไรเงี้ยตามเนี้ยเข้าใจไม่ยากหรอก ก็ประมาณนี้สำหรับก็อดเซกร่าง ทำลายล้างต่อไปเป็นตัว สุดเก่งหน้ากล่องนะครับนี่ สุดเก่งหน้ากล่อง นี่มันก็ไม่ใช่หน้ากล่องครับมันเป็นอีกด้านหนึ่งออกมานะที่เป็นหน้ากล่องนะตัวเนี้ยจอมมารสวรรค์ก็เสกอีกตัวเนี้ยจะเป็นตัวด้านหลังนะครับเรามาดูด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับด้านหน้านะครับชื่อว่าจอมมารสวรรค์ครับก็เสกร่างปัตตภีนะครับ Type Earth นะ การ์ดนี้และสปิริตนี้นะครับถือว่าเป็นจอมมารสวรรค์ก็เสกด้วย ถือเป็นชื่อการ์ดจอมมารสวรรค์ก็เสกก็คือจะเป็นชื่อเดียวกับตัวร่างแรกนะครับชื่อเดียวกับตัวร่างแรกนะ ใช่เป็นชื่อเดียวกับตัวร่างแรก โดยมีความสามารถครับของมันก็คือสปิริตนี้ครับจะไม่รับเอฟเฟกต์ของสปิริตและก็ magic ของคู่ต่อสู้นะ แล้วก็Six Heaven เทนเซนะครับเขาเราไม่เกิน5นะเทนเซใช้พร้อมกันไม่ได้ เมื่อสปิริตนี้โจมตีพลิกด้านสปิริตนี้ครับ เมื่อ gem ของเรามีอยู่ตั้งแต่5สีขึ้นไป ส่งให้คู่ต่อสู้1เม็ดและพลิกด้านสปิริตนี้แทน เอาง่ายๆ เห็นเขาว่าสามารถยิงแค่ life ได้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่เพื่อที่จะแค่ยิง life แค่นี้ก็ได้นะไม่ต้องเทนซีเห็นเขาว่ากันมานะแต่ว่าแล้วแต่คนนะครับส่วนใหญ่ก็จำเทนซีกันหมดแหละแล้วก็เมื่อตีครับสามารถทิ้ง burst ของคู่ต่อสู้1ใบและถึงครั้งต่อ turn นะครับสปิริตนี้จะฟื้นสภาพ ตามนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้เมื่อมันพลิกด้านออกมามันจะกลายเป็นนี่สุดยอดสปิริตนะครับนี่เลย จอมารสวรรค์ร่างสวรรค์นะครับ จอมารสวรรค์ก็เสกร่างสวรรค์นั่นเองนะชื่อตามชื่อเลยครับร่างสวรรค์นะครับมีความสามารถก็คือ เมื่อพลิกด้านนี้ครับยังอยู่บน field นะแล้วก็เขาบวกหนึ่งเมื่อสปิริตนี้ครับเทนเซ่หรือโจมตีนะครับส่ง call บน แฟดหายไปแล้วขอโทษนะครับ ส่ง call บนสปิริต ultimate ของคู่ต่อสู้3เม็ดลง trash นะครับจากนั้นนะครับเงื่อนไข gem 5สีขึ้นไปนะครับ เอฟเฟกนี้จะไม่สามารถป้องกันโดยเอฟเฟกของคู่ต่อสู้ได้ก็คือ ต่อให้เขามีไม่รับเอฟเฟกแบบมี shield มีอะไรก็คือกันเอฟเฟกนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่สมกับชื่อร่างสวรรค์ยิ่งใหญ่สุดๆนะครับ แล้วก็เมื่อสปิริตนี้ครับจะไม่ได้รับเอฟเฟกของ magic กับ สปิริตของอีกฝ่าย แล้วก็ Rust นะครับ Six Heaven รับ gem 6สี ถ้าเรามี gem อยู่ 6 สีนะครับสปิริตของเราทุกตัวจะไม่ถูกป้องกัน ง่ายๆเลย ก็คือต่อให้มันจะเป็นสปิริตตัวไหนก็ช่างนะครับสปิริตตัวนั้นจะไม่ถูกป้องกันนะครับ นี่แหละคือความน่ากลัวของร่างสวรรค์นะครับตามนี้มาดูใบสุดท้ายของกล่องกันนะครับ นี่ใบที่กำลังจะเข้าไทยนะครับในเร็วๆนี้นะ จอมมารสวรรค์นะร่างจุดจบนะครับ Type The End นะครับร่างจุดจบกับมารสวรรค์ก็เสกร่างจุดจบ มีความสามารถครับ flash attack step แต่ละฝ่ายนะครับการ์ดสปิริตนี้บนมือจะสามารถสลับเปลี่ยนกับการ์ดที่มีคำว่าก็เสกในชื่อการ์ดของเราในสภาพเดิมได้ ก็สมมติว่าผมเอาอันนี้ตีอยู่ปุ๊บเราใช้ความสามารถแล้วมันฟื้นสภาพมาเงี้ยผมสามารถแฟลชแล้วก็เอาไว้เนี่ยมาทับแทนได้ไอใบเก่าเนี่ยขึ้นมือไปทับในสภาพเดิมแต่ถ้ามันนอนอยู่เราก็ทำในสภาพนอนนะครับตามนี้ แล้วก็มีความสามารถครับเลเวล3 turn ของเรานะครับสปิริตของเราทุกตัวจะไม่ได้รับผลเอฟเฟกต์สปิริตแล้วก็ magic ของคู่ต่อสู้นะครับ โอ้แจกให้กับสปิริตของเราทุกตัวเลยนะ แล้วก็นะครับ Six Heaven Rush นะครับ gem 6สี gem ของสปิริตของเราที่มี gem ของสปิริตของเราที่โจมตีอยู่นะครับ ทุกใบนะ gem ของสปิริตเราที่โจมตีอยู่ จะเป็น gem แดงม่วงเขียวขาวเหลืองฟ้าสีละ1เม็ดเอาง่ายๆพูดง่ายๆก็คือมันจะกลายเป็นสปิริตที่ตี6 gem นั่นเองครับสปิริตของเราทุกใบนะจะกลายเป็นสปิริตที่ตี6 gem ตีเข้าเลือดทีเดียวโอกาสตายสูงนะครับตีเข้าเลือดทีเดียวก็คือตายห่าเลยนั่นแหละตายเลย ก็นี่ครับ ก็เป็นไงบ้างครับ เราจบไปแล้วเนาะ skill การ์ดรีวิวกับก็อตเซกกับชุด SD 57นะครับ ถ้า มีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยเพราะว่า ตอนนี้มันดึกแล้วใช้เสียงเยอะก็เจ็บคอนิดนึงนะครับ ผมถ่ายดึกไปหน่อยอ่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันถึงตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ skill การ์ดอะไรหรือแบบใบนี้มันมีประโยชน์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์บอกกันได้ครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่เล่นไทยนะครับแบบเผื่ออนาคตอยากจะ เล่นต่อก็รอกันได้นะครับ แต่ก็น่าจะนานหน่อยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ บ๊ายบาย